ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาพูดเรื่องการตรวจทางห้องปฏิบัติการที่เรียกว่าการตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด ชื่อภาษาอังกฤษว่า Complete Blood Count หรือว่าเรียกสั้นๆว่า CBC นะคะ การแปลผล CBC เนี่ยจะประกอบไปด้วย 3 ส่วนหลักๆนะคะ อย่างแรกเนี่ยก็คือเม็ดเลือดแดงนะคะ เม็ดเลือดแดงเนี่ยเราจะดูจากค่าฮีโมโกลบินแล้วก็ค่าฮีมาโตคริตเป็นหลักนะคะ หน้าที่หลักของเม็ดเลือดแดงเนี่ยคือการลำเลียงออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีปริมาณของเม็ดเลือดแดงที่ต่ำกว่าปกติเนี่ยก็จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีอาการอ่อนเพลียหรือเหนื่อยง่ายได้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าผู้ป่วยเนี่ยมีเม็ดเลือดแดงที่ข้นกว่าปกติเนี่ยก็อาจจะมีความเสี่ยงในการเกิดลิ่มเลือดอุดตันได้มากขึ้น ส่วนที่2นะคะก็คือเม็ดเลือดขาวค่ะ เม็ดเลือดขาวเนี่ยมีหน้าที่สำคัญในการต่อต้านเชื้อโรค เราอาจจะพบความผิดปกติของเม็ดเลือดขาวได้ในผู้ป่วยที่มีภาวะการติดเชื้อ หรือมีภาวะมะเร็งเม็ดเลือดขาวเป็นต้นนะคะ นอกจากปริมาณของเม็ดเลือดขาวแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูสัดส่วนของเม็ดเลือดขาวแต่ละชนิดร่วมกันไปด้วยนะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะก็คือเกล็ดเลือด เกล็ดเลือดเนี่ยมีหน้าที่สำคัญในการทำให้เลือดหยุดไหลนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดปริมาณของเกล็ดเลือดต่ำกว่าปกติเนี่ยก็จะทำให้เลือดหยุดยากขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ การแปลผลตรวจ CBC เนี่ยแนะนำให้อยู่ภายใต้การแนะนำของแพทย์เป็นหลัก ถ้าเราไปอ้างอิงจากผลค่าปกติของใบตรวจมากจนเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยรู้สึกวิตกกังวลไปก่อนล่วงหน้าได้นะคะ ทั้งๆที่เราอาจจะยังไม่ได้มีความเจ็บป่วย ก็แนะนำให้มาปรึกษาแพทย์เป็นหลักนะคะ